สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานนะคะ หลายตำแหน่งที่ร้าน gram ค่ะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 12,500 บาทถึง 15,000 บาทนะคะ ประจำในหลาย ๆ สาขาในกรุงเทพมหานครค่ะ เพื่อน ๆ ที่สนใจงานนี้ไปดูรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ ๆ ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยจ้า ร้าน gram ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานประจำหลายสาขานะคะ มีสาขาเมกะบางนา ตำแหน่งครัวชาย 1 คนค่ะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์แคชเชียร์บริการ 1 คน สาขาสยามพารากอนครัว 2 ผู้ช่วยผู้จัดการร้าน 1 ค่ะ สาขาวิลล่าอารี BTS อารีนะคะ แคชเชียร์บริการ 1 ค่ะ รายได้รวมอยู่ที่ 12,500 บาทถึง 15,000 บาท พิจารณาตามประสบการณ์นะคะ คุณสมบัติค่ะ อายุ 18 ถึง 35 ปี ไม่จำกัดเพศ วุฒิเริ่มต้นที่ม.3 นะคะ สามารถทำงานเป็นกะตามเวลาห้างเปิดปิดได้ค่ะ แล้วก็พิจารณาผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครค่ะ สามารถสมัครงานติดต่อ LINE ID ที่ 0948704114 คุณอ้อยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ